ครับผมพี่น้องครับสวัสดีครับทุกทุกท่านกำลังอยู่กับบ่าวเบียร์แล้วก็ YouTube ช่องอีสานบ้านข่อยเอง อืมบ่าวเบียร์พามากินข้าวอยู่ดอนปูตาบ่
ดอนปู่ตาสังสร้างครับ
ไอ้หนุ่มหน้ามนต์คนยโสหน้าตาดีสดใสขึ้นได้นี่
ครับ
ครับผมได้หยังกินเฮามื้อนี้อันนี้อิหยัง
ได้ หมกหน่อไม้ใส่หมูครับ
หมกหน่อไม้ใส่หมูเนาะครับเนาะบ่าวเบียร์บอกว่าหมกหน่อไม้ใส่หมูอันนี้เด้
ต้มเปื่อยครับ
ต้มเปี๊ยต้มเสียนเนาะพี่น้องเนาะต้มเปี๊ยต้มเสียนอืมอ่ะ
ครับ
แล้วก็อันนี้อิหยังนี่
อ่อมกบครับ
อ้อมกบข้างยังไล่ๆอยู่นี่ข้างยังไล่ๆอยู่นี่พี่น้องแล้วก็สุดยอดก็หมู เอฟ ซี พี่น้องถามมาเหลือเกินมันคือหยังบ้าเบียร์ว่าอิหยังนี่ มันคือผักอิหยังอยู่ในป่าเลือก ถ้าบ่แม่นบ้ามีก็บ่มีสิทธิ์ได้กินคันบ่แม่นบ้ามีบ่มีสิทธิ์ได้กินเชี่ยอันนี้ ไอ้เล่าแลนายไอ้เลียดมีอ่าในอันวีหนึ่ง ถือกองประคองชีวิตไอ้บรรจง เฮ้ยลุงเขียวหมู่นี่หุ้มแน่นอนเจอคลิปนี้เพิ่นต้องหุ้มแน่นอน ไปหาเบิง เอฟ ซี เฮาสิฮู้ว่าอันนี้คือหยังเดี๋ยวกินให้เบิงเนาะครับเนาะก่อนอื่นนุ่มเบียร์ หาให้อ่าปูก่อนเนาะครับเนาะ
ครับ
หาให้ปูก่อนมื้อนี้ปูเพิ่นเที่ยเพิ่นอยากกินขอบกระด้งยำเด้อปูเด้อ อืมขอบกระด้งงัวแล้วก็หมกหน่อไม้ใส่หมู ให้มันได้หน่อไม้นำได้หมูนำสันตัวคันว่าหมกหน่อไม้ใส่หมูก็ได้อืม อืม กะอ้อมกบ อ้อมกบอืม เอามื้อนี้บ่มีผลไม้เด้อปูเด้อข้าวเหนียว เอา แล้วเรียบร้อยพี่น้องนี่แหละผ้าขาววัด เอาให้ปู สังกะสายาสังกะสีกิน เฮาก็สิกินกับนุ่มเบียร์ผู้ใหญ่บ้านก็เว้าก็เว้าไปตัวผู้ใหญ่บ้านบ่ขานเว้า เอาไป กินน้ำกัน มาเด้อผู้ใหญ่บ้านเด้อขันเมียก็มากินเอานี่ครับปู ปูสังกะสายาสังกะสี มาอยากมากินมาแซ่บมานัวน้ำกันเหมือนเดิมคือเก่าอันลุงเขียวบอกให้ขอเลขบ้ามีบ่กล้าขอดอกพุ่นต้นไม้สูงสูงพุ่น เขาสิมาขอเฮ็ดหยังขอให้ในการในงานเขาประสบความสำเร็จกับพ่อที่เฮ็ดเนี่ยลงทาง YouTube ไก่คนเบิ่งเป็นร้อยล้านพันล้านวิวลงทาง Facebook เลี้ยวแฟนเพจไก่คนเบิ่งเป็นร้อยล้านพันล้านวิว TikTok หมู่นั่นพี่น้องเออ เอา นี่ด้วยน้ำแห้งของเจ้าของกับประสบความสำเร็จอีหลีปู หมอลำหมอลำเต็มเต็มวง อืมเอาจัดไป มาพี่น้องเบียร์กล้าย่างเขาไปทางในเรื่องเลยผู้เดียววะ
บ่กล้าเลย
นุ่มเบียร์บ่กล้าอืม นี่ บ้าวมีไปบุกมาแล้วสมัยตะกี้ <laughs> บ้าวมีบุกมาแล้ว เลือกหลงป่าเลยนะแบบ แบบหลงป่าเลยแต่ว่ากะ กะอยู่ได้กะออกมาได้อยู่ด้วยบารมีของปู่นั่นแหละเอามากินข้าวน้ำกันแซ่บๆพี่น้องผมอืม ผักเขาคือบ่มีเหรอเบียร์ เอาเอาผักอีกสักก่อนจังกินพี่น้อง เด็ดผักผักเกษตรต้นเดียวกินได้เบิดปีเบิดศาสตร์เนาะพี่น้องเลย เอา อ่ะนี่ อืม อืม นี่ผัก โอ้ยเบิดเท่านั้นบ้าเบียเอ้ย เอ้าผู้ใดมาพี่น้องนั่น ปอบมิดปอบมิดคนเดิมคนเก่าพี่น้องผม มาเยี่ยมมายามถามข่าวสิมาหาพระเขาพระ นี่คือพระเขาวะไอ้พระเขาพระพระเขาวัดไปขอปู่ขอหลวงพ่อขอหลวงพี่มากันได้กินเอาเริ่มลงมือ
ลุยเลยบ่ครับ
ลุยเลยครับ ขอบคุณสปอนเซอร์ทุกฝ่ายเด้อที่สนับสนุนกระไดพี่น้องเริ่มด้วยอ้อมกบดีกว่านี่ไล่ๆนี่กินหนังมันโอ้กบนะ
เป็นไง
ว้าว มา
อิหยัง
ต้มเปี้ย
ต้มเปีย
ต้มเปี้ย
ลองมันกันนะ
อืม หมกหน่อไม้ใส่หมู อ้อมกบ
ใบ
อืม อืม
ผัก
อืม
ผักหยังก็เลยอืม
นี่
ผักเขียง
เดี๋ยวบ้านไม่กินให้เบิ่งบาท ย้อนไม่วิเศษ กินกับหยังกระแสบ
อ้วนนุ่งเสื้อดำมันเห็นบ่แม่น
อืม
บ่แม่นนุ่งเสื้อดำ
เป็นเยื่อไม่วิเศษ
เรื่องนี้ครับ
ต้องว่าบ่แม่นนุ่งเสื้อดำมันเห็นตาฟางตาดำ
อืมได้แบบนี้
โคตรเยอะอ่ะ
บ่ได้ใส่กัน
บอกแล้วว่ามันกินกับหยังกับเข้ากันไปเบิดอ่ะ
อ้อมกบ อ้อมกบใส่ผักกะแยง
อืม งาน อืม กินมือกับพระท่านแสดงว่ารักษาเนื้อรักษาตัวดีเลย ผัก ต้ม ต้มเตี้ยน ต้มเตี้ยน ว้าว ว้าว
ต้มชิ้นเปื่อย
ครับ อืม เอาไป
จัดไป
เป็นไงนุ่มเบียร์
ครับ
หมกหน่อไม้ใส่หมู หมกหน่อไม้ใส่หมู กินกับเกี๊ยเฉียงเกี๊ยเฉียงก็เอิ่นเป็นเกี๊ยไม่วิเศษกินเราดีดดงดง
ลองชิมมึงนะฮะบ่มี
เอาไป ย่อยคนตัวได้ อืม อืม
มันเป็นนุ่มๆครับ
เออเอาบอกบอกรสชาติมาเป็นแนวใดลักษณะ
เป็นรสฝาดนุ่มขมกินกับลาบได้ครับ
อืม ก้อยกุ้งคือว่า
ก้อยกุ้งก็ได้ครับ
ลาบปลา
ใช่ครับ
แกงใส่หน่อไม้เอาไปย่ำใส่กุ้งสด
ครับ ได้ครับ
นั่น โคตรเด็ด
ครับ
โคตรเด็ด
กินกับอ่อมก็ได้ครับ
เออ อืม อืม นี่เรามันแซ่บกับข้าวบ้านเฮากัว กินนี่แล้วยังไปกินเหล้านั่นมันบ่ซ่าบ่นี่ก็คันท้องเฮาอิ่ม เคยยำบ่มันพออยู่เด้ยำได้บ่คือว่า
อืม
บ่ได้แม่นบ่ <laughs> กินกับอ้อมกบเบิ่ง กินกับอ้อมกบ
ถ้าพักอ่อนกว่านี้ก็ยังยำบ่ได้ เพิ่นหายยังเขียว
จ้า
ก็ลองมา
เป็นเชื่อไม่วิเศษเชื่อ บ้ามีไปค้นพบหรอ รอดตายจากป้าผู้แผงมามา บ้ามีก็จิตใจเลยพ่ออยู่ไสกินหันพ่ออยู่ไสกินหันนะกันตาย
ไปได้หรือบ่ความบ่เอง
เอาเนี่ยตอนนี้เอาเนี่ยนี่เอาให้ ผู้เจ้าจ้อย อืม เอา
มา
นี่บ้าเบียร์ให้ตอนนี้
ขอบคุณครับ
อืม
ลองมือไป
อืมจัดไป
มันมันเป็นไง
เฮ้ยนั่นแหละความดี อืม ผมก็ไปใส่หมูเจร้านก็เดี๋ยวเดี๋ยวเจร้านเบิ่งอยู่นี่ ขอฟรีเนี่ยเด้อเที่ยวนา เจร้านให้มาฟรี
โปรโมทให้เพิ่น มึงโปรโมทว่าเพิ่นให้ฟรี
ครับ
สูตรลองเบิ่งว่าแซ่บบ่แซ่บ แซ่บหรือเกลืออืม
อิหยังเฮีย
บ่ผม เขาลอกกับแซ่บ
ครับแล้วมันก็จะมา เฮียปกเปกปกเปกอยู่ในมื้อนี้ก็บ่ฟังแล้ว แจ้งก็สร้างที่เรียนคือเก่าดิ โคตรแซ่บเลย
เตรียมน้ำใหม่
อืมจิ้มน้ำใหม่
ทำไมแซ่บอยู่
อืม อืม จัดเข้าไป ง่าย จวดบ่แซ่บป่วยบอกแล้วว่าบ่แซ่บป่วยอืม เอา กินแซ่บแซ่บนัวนัวแล้ว ขอบคุณทุกไลค์ทุกซับทุกการติดการตามเหมือนเดิมคือก็พี่น้องผมจากหัวใจทีมงานอีสานบ้านกูเองโกเมียดบ้าเบียร์ให้เกียรติมาร่วม ในภาคเขาวัดครั้งนี้เนาะครับเนาะ อี พี ที่สามสิบแปดแล้วล่ะ เมื่อว่าน อี พี ที่สามสิบเจ็ด มื้อนี้ อี พี ที่สามสิบแปดเด้อบ้าเบียร์เด้อ
ครับ
อืม เอา กินกันไปสองสามอย่างก็อิ่มพี่น้อง ของท่านเนาะบ่แม่น ได้ซื้อได้หาเพราะที่ไปว่าอยากได้กับข้าวเจ็ดแปดอย่างบ้านเฮามันก็ซ้ำนี่ล่ะพี่น้องผม อืม บ้านเฮามันก็ซ้ำนี่ล่ะ อืม
มาเด้อพี่น้องมากินนำกันลองเบิ่งเด้อ
อืม มากินน้ำกันกินอีหลีบ่ได้เวียงคือต้องลองกินจ้ะนี่
เอ้าคนบ่เคยซิมอีสานบัดอีหานี่
อืมได้คือเก่าครับได้คือเก่าได้กินกับปูกับตาสารปูตาเฮากินแซ่บๆเจอกันคลิปหน้า
อาหารอีสาน
อี พี หน้าพี่น้องผมส่วนสิได้หยังมากินกับสู้พี่สู้น้องกินนั่นเดี๋ยว ให้มันหอดก่อนว่าอยู่วัดเหลียอีหยังเนาะพี่น้องเนาะอืมเอา มาเด้อมาเด้อในอันบ้ามี เอฟ ซี ในอัน อยู่นี่ เอฟ ซี ในอันเบิดเลยครับขอบคุณครับ ไปไปกินข้าวให้ในอันเบิ่ง ต้มเนี่ยต้มเนี่ย โอ้ยปิดว่าทันใดเริ่มขึ้นพ่อในอันเลย มาเด้อมาเด้อในอันเอิ้นในอันนะครับ
ในอันครับ
หูจักในอันบ่
บ่จักครับ
บ่
อืม
หูจักในอันบ่
บ่คือกันเด้เนาะบ่มีโทรศัพท์
บ่หูจักคือกัน ในอันเราเป็นเน็ตไอดอล เราเป็นเน็ตไอดอลที่ดังที่สุดในประเทศไทย เออ เราสามารถเสียกหำโซ่ผู้สาวได้โดยที่บ่ต้องตัวออกกล้องโดยที่บ่ต้องคิด เราเก่งขนาดนั้นล่ะมุเจ้าเฮ็ดได้บ่เอา
บ่ได้เนาะ
เสียเสียกหำแบบในอันที่คันเฮ็ดได้เฮ็ดได้บ่
บ่กล้าครับ
บ่ทันกล้าปานคุณแล้ว
เห็นบ่เก่งสู้ในอันบ่ได้จักคนเลย
ไม่ใช่อีบ่ ไม่เรียน
บ่ฟังแล้ว <laughs> มาไอ้อัน เจ้าคือไอดอลข่อยอยู่อย่างนี้มีแตะผู้ ว่าให้เจ้า ข่อยจะเกลียดย่านเจ้าว่าซั่น